คนแบบนี้มีอยู่จริง แถมมีเยอะด้วย เจ้าของตึกคนหนึ่ง ชอบให้เงินขอทานหน้าตึกตัวเองเป็นประจำ ครั้งละ 1,000 บาท อย่างน้อยๆก็ต้องมีอาทิตย์ละ1ครั้ง สาเหตุที่ให้ เพราะเขารู้สึกดี เวลาเห็นหน้าตาตื่นเต้นของขอทาน และรู้สึกพอใจ เวลาขอทานพรั่งพรูคำขอบคุณและคำอวยพร เขาให้เงินขอทานแบบนั้นไปเป็นปี แต่มีอยู่วันหนึ่งเขายื่นเงินให้ขอทานแค่เพียง500และนั่นคือวันแรกที่ขอทานรู้สึกแปลกๆงงๆแต่ก็คิดกับตัวเองว่าแบงค์500ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะคนอื่นก็ไม่ค่อยให้แบงค์500กันหรอกแต่ไม่น่าเชื่ออาทิตย์ต่อมาเจ้าของตึกยื่นแบงค์ร้อยให้ใบเดียวขอทานที่เคยไหว้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสรับแบงค์ร้อยมาด้วยความอารมณ์เสียเงยหน้าแล้วถามว่านายครับปกตินายให้ผมครั้งละพันแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจู่ๆนายก็ลดให้ผมเหลือแบงค์500วันนี้นายเล่นให้ผมแบงค์ร้อยแบงค์เดียวผมทำอะไรให้นายไม่พอใจหรือเปล่าครับถ้าผมทำอะไรผิดนายก็บอกผมมาได้เลยผมอยากทราบเหตุผล ก็เมื่อปีก่อนๆลูกผมยังไม่เข้ามหาลัยกิจการผมก็ดีตึกผมก็มีคนเช่าที่เยอะผมเห็นคุณผมก็เวทนานะผมให้คุณครั้งละพันได้มันไม่ได้มากมายสำหรับผมแต่ปีนี้ลูกผมเพิ่งเข้ามหาลัยทั้งคู่มหาลัยเมืองนอกด้วยค่าใช้จ่ายสูงมากบวกกับปีนี้เศรษฐกิจแย่มากหลายๆแบรนด์ก็เลิกเช่าที่ตึกผมคุณนั่งหน้าตึกทั้งวันคุณสังเกตไหมล่ะคนเดินเข้าเดินออกน้อยลงไปเยอะมากก็นั่นแหละผมเลยต้องประหยัดค่าใช้จ่ายลงมาบ้างขอทานได้ฟังทนเก็บอารมณ์น้อยใจไม่ไหวจึงได้โพล่งออกไปว่าอ๋อแกก็เลยเอาเงินที่ฉันควรจะได้ไปส่งลูกแกเรียนเมืองนอกเนี่ยนะแล้วทำไมไม่ให้เรียนที่ประเทศไทยเล่าค่าใช้จ่ายจะได้ไม่เยอะจะลดก็ไปลดส่วนอื่นดิแล้วมาลดที่ฉันควรจะได้โอ้โหคนเราเวลาพอรวยแล้วมันต้องเห็นแก่ตัวทุกคนเลยเนาะเจ้าของตึกฟังส่ายหน้าไม่พูดอะไรเดินเข้าตึกไปสักพักก็มีเจ้าหน้าที่รัฐเดินมาแล้วก็ลากตัวขอทานออกไปจากหน้าตึกแล้วตึกนี้ก็ไม่เคยมีขอทานคนอื่นมานั่งด้านหน้าอีกเลยหลายครั้งการช่วยเหลือผู้อื่นมันเป็นสิ่งที่ดีต่อใจครับแต่คุณต้องรู้ว่าสำหรับบางคนคุณให้เท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะเขาจะหาเหตุผลและคิดแต่มุมที่ตัวเองควรจะได้โดยไม่สนว่าคุณกำลังเผชิญความลำบากอะไรบ้างกลับกันนะครับถ้าวันนี้คุณเป็นฝ่ายรับจะเป็นเรื่องเงินหรือจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือขึ้นชื่อว่าช่วยได้เท่าไหร่คุณก็ควรจะซาบซึ้งขอบคุณไม่ใช่ไปโวยวายญาติกันก็ต้องช่วยเพื่อนกันก็ต้องช่วยสิรู้จักกันก็ต้องช่วยสิไม่มีแบบนั้นหรอกครับเพราะการช่วยเหลือมันคือน้ำใจไม่ใช่ตำแหน่งหรือหน้าที่อย่าลืมนะครับพวกเขาไม่ได้ติดหนี้อะไรคุณถ้าคนอื่นช่วยคุณน้อยแล้วคุณจะหงุดหงิดไม่ขอบคุณคุณก็ไม่ควรจะขอความช่วยเหลืออะไรจากใครแล้วไปช่วยตัวเองครับถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดใจถ้ารู้สึกว่าใช่กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะหามาเล่าอีกเพียบครับ